วันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง
เฮ้ยเฮ้ยเมาอยู่ เฮ้ยมันเมาค้างอยู่
กรรมการเต็มเลย
เสียดเสียด
ซึ่ง
รับเอ้ยไม่ออกไม่ออก
ช่วงสายของวันนี้มา
ปล่อยเลยปล่อยเลยโอมปล่อยเลยปล่อยเลย
ต้องบินไป
ดูด้วยดูตัวคนด้วย
มาเลเซียประจำปี
หลังว่างนะ
กับทาง
เฮ้ยโอม
แยกมาแยกมาให้เสียงเรียกหากันด้วย
ท่านจะได้มาเป็นประธานในพิธีในวันสถาปนาครบรอบนะคะ สามสิบสี่ปี
โคตรโหดเลย
ค่ะ
โอม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ที่การประปาส่วนภูมิภาคของเราในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ค่ะซึ่งถือว่าท่านรัฐมนตรี
แดง ฝ่ายสุวรรณลงเตะด้วยเหรอ เอ้ยสำนักสุวรรณลงเตะด้วยเหรอ พี่มองดีๆมี
กำกับดูแลการประปานครหลวงถือว่าเป็นของการประปาส่วนภูมิภาคของเราด้วย
เหมือนนะ
หมู
ไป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  เดิน
โอ้
มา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 
เต็มไข่เลย
แล้วก็ การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ กิจกรรม ซี เอส อาร์ แอนด์ ที
รับได้รับได้
ผู้มีอุปการะคุณใจดี จากส่วนราชการและภาคเอกชน
ง่ายง่ายง่าย
ความจำนง
เฮ้ย
ในการร่วมโครงการดีๆของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะเป็นโครงการใหม่ชื่อโครงการว่า
หาช่องหาช่องจอด
ให้ก่อนโจ๊ก จอดลงมาจอด ไปไกลจอด
โอ้ไม่เสี่ยงว่ะ
ค่ะช่วงบ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่บอก เฮ้ย เฮ้ยอย่าเลี้ยงหลบเขามากดิเห็นแล้วให้เนี่ย
ค่ะวันนี้เราจะมาร่วมสนุกกัน
ไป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 
ไอ้โอมรับได้โอม
ได้อย่างงี้
สัญชาตญาณผู้เล่น
นักดนตรีนักร้องนะคะร้องเพลงกัน สนุกสนานทีเดียววันนี้เวลา
เฮ้ยงงบอกว่า
เดเดเด
ชาวน้ำของ
โอ้แม่งไซส์ยังเหมือนเดิม
ถือว่านอกจากสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยการประปาส่วนภูมิภาคของเรายังมี อีก สองร้อยสามสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศ
ต่อบอลด้วยมาต่อบอลด้วย ดีมากดีมากเอาไหม
ครบรอบวันสถาปนานะคะ สามสิบปีการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ
ยกไปดิโจ๊ก
ขอต้อนรับด้วยความยินดีนะคะ
มามาดีแล้วดีแล้วดีแล้วมามา
ปรับโฟกัสนิดนึง
ตัวเลขล่าสุดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ที่ที่เรามีตัวเลขอยู่ก็คือ
ไอ้บอลเบิ้ลเดี๋ยวหนึ่งสองไปดิตัวเปล่าไม่ได้ยิงแน่
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
เนี่ยไปจี้หางยี่จี้ได้เนี่ยให้จอดอ่ะ เฮ้ยหลังไม่มีเลยหมู
มามาเร็วเร็วเร็วลง
ขาตั้งมาไม่ดีเหรอมันไม่เมื่อยเหรอ
มันไม่มี
ฮัลโหลถึงที่งานยัง อ้าวมาไงเนี่ยรถบริการเหรอ
ให้
เออพี่คงไม่มีเวลาอ่ะพี่อาจจะไม่มีเวลาไปใส่บาตรนะก็ก็พี่
จอดดึงออกมาดึงมาจอด
พี่เตรียม
ยกให้จอดจอดไปเอง
แต่พี่ไม่ได้จัดชุดไว้นะ เพราะพี่ดูทั้งฟุตซอลดูทั้งจักรยานเลย
เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวัง
ฟุตซอล
โจ๊กเล่นโจ๊กโจ๊ก
ถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่ละกันพี่ก็
ยิงยิง
หมูอ่ะไอหมูอ่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยโอ้โห
ไปหมู
เฮ้ย หมู บอกโดมเนี่ยง่ายๆดิอย่าไปลุยดิ
พึ่งหนพึ่งหน
เดี๋ยวจะเจ็บ
บอลชิ่งไปเดี๋ยวหมดแรงแล้ว
เออไป
เสียให้เขาไล่ดิ เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
ดีดีดีอย่างนี้ละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ท็อปน้ำเปล่าท็อป น้ำมั้ง เฮ้ยระวังระวังต่อไปต่อไปไม่ออก ลงง่ายๆลง
มามาดีแล้วไปดี
ค่ะยังไม่
เข้าไปเข้าไปเข้าไปค่อยๆเข้าไป
ห้าปีได้ไหมคะ
เรียกพี่เอ้ย เรียกเลย
ค่ะยังมีการมอบรางวัลคนคุณธรรมนะคะ
หมูระวังหมู
จ่ายเว้ย
ยิง
โอ้โห
ยิงไอ้ใครจอด
โอ้โห
ดีมากดีมากเอามาเอามา
จอดนั่นขึ้นลำแล้ว
ไหวบอกเลยนะเว้ย
โอ้ไหวไหมกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
กูเมื่อยบอกเลย
การแสดงดนตรีจากวงดนตรีคณะต่างๆของกปภนะคะ
มาช่วยไหม
เออเอาหน่อยดิ
โอ้
ห้านาทีพี่
โอ้ยพี่ฟุตซอลนี่ผมถ่ายทั้งแมตช์อะพี่
ไอ้เซ็ตบอลไล่ดิเซ็ตบอลนี่ให้
เออ
เรียบร้อย
แจ็คถือดีเว้ยเข้าเลยนี่กูรอจังหวะนี้ตั้งนาน
การประกวดความแข่งหัวเราะนะคะแข่งความสามารถด้านหัวเราะ
ลง
หัวเราะด้วยความเบิกบาน
ยก ไม่ได้
ให้เพื่อนพนักงานรวมถึงใจสามารถร่วมกิจกรรมได้ใน
เฮ้ยโอ้โห
ที่บริเวณหน้าต่าง
ได้แล้ว
อาคาร
การดูนะขาขาเข้าในสนามตลอดเลยตัวนี้กรรมการดูเลย
มีบูธอาหารนะคะ
เดินเลยเดินเลย ให้ให้
ส่วนตอนเย็นค่ะ
ไปตามไปตามไปค่อยค่อยค่อยไป
นี่โอ้โหไง
เยี่ยม
ไปไปไป
สอง
เป็นยังไงคะ
มือแรกมึงยังหนีกูแล้วมึง
ฟ้าใสหลากสไตล์ตามใจค่ะตามสไตล์เลยว่าใครจะใส่ฟ้ายังไงนะคะ
ครับพี่แบงค์
เพราะว่าในครั้งนี้เขามีการประกวดกันด้วยค่ะแล้วเอ่อในนะคะห้าคนขึ้นไป
ผิดผิดที่โจ๊กผิดที่โจ๊กโจ๊กไม่วิ่ง
ก้อย
เอกลักษณ์ที่โดดเด่นใช่แล้วตาประทับใจกับผู้ดูผู้ชมนะคะค่ะ จะได้รับรางวัลเงินรางวัลไม่แน่ใจแต่ว่ารวมแล้วเนี่ยร่วมกว่าหนึ่งหมื่นบาท
ต่อต่อดีดีดีมาก
แล้วนะคะยังมีในส่วนของการ
ขวาขวาขวา
ประกอบเพลงด้วยอ้อและที่สำคัญค่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ช้าได้ช้าได้ช้าได้
ไป
ไป
ไปเลย
โอ้โห
แต่ละเขตเป็นแบบไทยไม่แพ้กันเลยนะคะ
จอมเทคนิคเลยเนี่ยยืนปรึกษาเนี่ย ไม่มันเซฟเลย เป็นเป็นอีกไฟล์ไปเลย
สถาปนาการประปาส่วนภูมิภาคของเรา
จอแม่งตัวครึ่งเดียวของเรา
เอาไปเลย บริจาคมาเบื้องต้นก่อนเลย
เล่นก็เล่น
มาเป็น
เวลานอก
ประเดิมสำหรับการประปาส่วนภูมิภาค
ผมนี้เลยพีคเลย โดม ถ่ายได้ทั้งหมดยกเว้นตอนมึงยิงอะ
ไทยจำกัดนะครับน้ำประปาไทยเนี่ยทราบว่าบริจาคมาทั้งหมด
ถ่ายยาวเลยแบตเยอะ
มีป่ะ
นี่สบายเลยเลย
โอ้พี่ดิ
ไฟฟ้าภูมิภาคบอกว่า ที่มาวันนี้
เฮ้ย
ในนามของไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยมาอย่างเป็นทางการ
เขาหมดแล้วมีท็อปตัวเดียวเก็บบอลมาขว้างบอลยาว
ใครลงใครลงใครลง
ดึงจังหวะช้านิดนึงดึงจังหวะช้านิดนึง
เฮ้ยดึงช้าเซตบอลอย่างเดียวให้มันไล่ดิ มันเข้ามาปุ๊บมันจะถึงเนี่ยสะกิดให้ตัวนู้นวิ่งแซงหลังนิดเดียวเบิ้ลอีกทีอย่าพาลูกบอลไป หนึ่งสองโอ้โอ้ย
ดึงช้านะดึงช้าเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเลี้ยงลุยนะไม่เหนื่อยเลี้ยงลุยมันเหนื่อยเซตบอลแล้วก็ไปอีกที นะ เฮ้ย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสาขาของการประปาส่วนภูมิภาคตอนนี้เรามีทั้งหมดสองร้อยสามสิบ
แจ็คไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้สาขาชลบุรี พนักงานเขาบริจาคมาเท่าไหร่ครับ
จำนวนสองพันแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนของสาขาพนัสนิคมนะคะจำนวนสามพันค่ะและสาขาแหลมฉบังจำนวน
รู้แหละได้สามพันนะรู้ว่าสามพันนะประกัน
กี่คันไม่รู้แต่ให้
ไปเฮ้ย จอดตัวหลัง จอดไปแล้วเฮ้ยจอดตามแล้ว
ให้ให้ให้
ไอ้โดมาเออ
เซตบอลเซตบอลเออ
ไอ้ช้าๆหมูช้าๆหมู
ไอ้ท็อปหมดแล้ว
จอดจับ
ย้อน ง่ายๆเนี่ยโดมโดมไม่ได้เช็ดเช็ดบอลเลย
ตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านจะเห็นนะครับว่าข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยที่แจก
โดมพับเปล่าโดม
ข่าวภัยแล้งทุกวันนะครับอยากจะบอกครับว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเรามีโครงการร่วม
เวลาให้เซตบอลช้าได้ไม่ต้องรีบชก
เปล่าเออเคาะไปเนี่ย
เดินเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เซตบอลนะโดมหนึ่งสอง
จอดกระชากมาโดม ดีที่แบบที่อ่ะ
แจ็ค
เพราะฉะนั้นเขาก็จะสนับสนุนการสนับสนุนเรื่องกระแสไฟฟ้าเราจับมือนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วน
แจ็ค
เราจับมือกันเหนียวแน่นมาหลายปีแล้ว
นาย นาย
เขาก็มีโครงการ ซี เอส อาร์ ต่างๆการไฟฟ้าก็มีโครงการ
เอาโดนแล้วลูกนี้โอ้โหสลับมาไม่ทันต้องให้แจ็ค
โดมใหญ่ท็อปยิงใหญ่ท็อปยิงอยู่หน้ามัน อยู่หน้ามันอยู่หน้ามัน
โจ๊กหน้ามาโจ๊ก
เดินเลยเดินเลย เดินเลยโดมหยิบเลย ลุม
ระวังระวัง
ไปสี่คนแล้วเฮ้ย
หลายคนแล้วไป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 เออนั่นแหละยิงยิง
การบริจาค ผู้ว่าการพัฒนากิจวัตรของเรานะครับอยู่นะครับ ที่เราถ่ายทอดไปที่สาขาทุกสาขาทั่วประเทศที่สี่ประเทศนะครับก็รับชมกัน คณะผู้บริหารนะครับก็จะถ่ายภาพร่วมกันด้วยแล้วก็ทีมจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ถ่ายรูปร่วมกัน ที่ที่ถ่ายภาพบันทึกภาพในที่แดง เราจัดไว้
แต่ละคนแม่งเป่าปากกันแล้วอ่ะ เมื่อคืนมันทำอะไรกันมาวะ
ที่เนี่ยไม่พอเลยนะครับเห็นนะครับว่าที่จะไม่พอที่เลยเพราะว่า ต้องต้อง นะครับแล้วก็มีรอยยิ้มซึ่งกันและกันนะครับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำโดยท่านผู้ว่าการนำชัยหล่อวัฒนตระกูลแล้วก็
นี่ขนาดแข่งเช้านะ
ท่านผู้บริหารระดับสูงมากันหลายท่านเลยนะครับ
เราจะมาแข่งบ่าย
เที่ยงแข่งกลางวันโอ้โหแย่เลยอ่ะ
หมดเร็ววันนี้
นี่เจอกันหมดใช่ไหม แข่งแบบไหนอะ
สายเนี่ย
แข่งสายเหรอ
มันสายภาคสี่เขาอยู่กับสายนู้น มันมีหกทีมนี่แต่ละสาม
มี สามสายไม่สาม
ที่หนึ่งที่สองมา มารอบรอง
บริษัทล็อกเล่ใช่ไหม ล็อกเล่ล็อกเล่นะครับ เล่หลายแห่งด้วย ล็อกนี้นะครับล็อกเล่ตอนนี้ก็ร่วมบริจาคจักรยานโครงการปั่นฝันปั่นใจเย็น ด้วยนะครับปั่นฝันปั่น
โรนัลโดยังไม่กล้าใส่เลย
แล้วหลังจากนี้จะไปก็จะเป็น ก็จะเป็นหลังจากนี้ก็จะเป็น บริษัทไทยมิเตอร์นะครับมาด้วยตัวเองเลยนะครับมอบมาห้าคัน ยูโรนะยูโรก่อนครับเชิญครับยูโรนี่มาจำนวนสามคันนะครับบริษัทยูโร บริษัทยูโรบริษัท
ไปคว้างเลยคว้างเออ ดี ลากไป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  ประตูประตู
หมดหมด
จอมทำเชี่ยอะไรนะ
หมู
ยกขาได้ยกมาตรฐาน ตามบ้านท่านใช้นะครับบริษัท
ระวังระวัง ยิง เออ
มวยไม่ต้องถอยมวย ยกตัวบนยก ถอยมามวยตัวบนมวย
มวยมวยขวาตัวขวาดูนะเออ
เดินเลย เดินเลยบอมเดินเลยบีบเลยบีบเลย
ประตู
มาพร้อมกันเลย แมทก่อนมาพร้อม
ง่ายๆช้าๆหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห หมูหมูไอ้มวย
บีบเลยบีบเลยบีบเลย บีบเลย
บริษัทไทยฮีเตอร์นะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะครับบริษัท
ยก ยก
ล็อกเล่นี่เป็นบริษัทใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรทางการประปาส่วนภูมิภาคนะครับน้ำ ชำนาญการ
เฮ้ยคุยเว้ย
เฮ้ย นึกว่ายิงไม่เข้า จังหวะแรกให้ตื่นเต้นกัน
เท่าไหร่วะนาทีเดียว
นาทีเดียวนาทีเดียว
บริษัทล็อกเล่ที่มาแสดงความจำนงนะครับ ที่แสดงความจำนงไปเรียบร้อยแล้วจำนวน
ไอ้เหี้ยเบอร์หกลงไป